ไงฮะสุดยอดไหม
เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะดิฉันนั่งมองด้วยความอึ้งทึ่งเดี๋ยวก่อนในสเก็ตนี่มีเด็กชายด้วยนะ
เออ ครับ
แล้วทำไม
หายไปไหนอะฮะ
ทำไม
เมื่อกี้มีอีกสองคนนี่ครับเป็นเด็กชาย
มันทำให้ดิฉันรู้ว่าทีมนี้เนี่ยคนเรานะคะรู้หน้าไม่รู้ใจ ดิฉันมองด้านหลังนี่นึกว่าเอาบิกหน้าโลตัส
ทำไมอะ
ก็ไม่น่าที่จะเต้นได้ขนาดนี้
แต่เต้นแล้วเป็นไง
โอ้ข้างหลังนี่ทีมต่อไปมาป่ะเอาถ้วยเถอะ อ่ะด้านหลังพูด
<laughs> เออ
ปลื้มนะขนาดผู้ชายยังปลื้มเลยอะว่าโอ้โหแต่คนนี้นี่ที่บ้านคงสะอาดน่าดู
ก็นั่นน่ะสิ ทำไมฮะ
ถ้าถ้าไถเมื่อกี้ทำให้พี่ดูอีกรอบได้ไหมคะไถตลอดเวลาเก่งมากๆเลยทำให้พี่ดูหน่อยดูดูอีกรอบได้ไหมคะที่เอ่อที่เดินลงมาแล้ว เออในน้องเขาเดินท่านี้ตลอดเวลานะคะ
โอ้โห
โอ้โห
ถ้าเต้นได้แข็งแรงมาก
คือมันไม่มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะจะมาเป็นเป็นแบบนี้ใช้ใครหัวหน้าทีมคะ ถามเลยเพลงเนี้ยเนี่ยเอาเอาโชว์เนี่ยที่มาแข่งเนี่ยใช้เวลาซ้อม
ครับ
ก็ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ
หนึ่งเดือน
ซ้อมกันหนักมากๆ
อืม
แสดงว่ารู้รู้ว่าคือจะมีการประกวดไงเพราะปีแล้วก็มีใช่ไหมคะปีแล้วไม่มีมีป่ะ
ไม่ไม่มีไม่มีไม่มีเพิ่งมาปีนี้เป็นปีแรก
ไม่มีแต่ว่าคือรู้ข่าว ก็คือซ้อมอย่างหนักเลย
นี่น้องหนักหนึ่งเดือนนะถ้าเราสองคนอ่ะสองปี
ค่ะ สองปีนี้กระดูกพรุนนะคะจะพรุน
เออกระดูกคนไปแล้วนะครับ
เก่งมากๆนะคะเดี๋ยวคณะกรรมการค่ะเรียนเชิญค่ะ
ฮะ ครับ
ชอบชอบทีมนี้มากเป็นพิเศษนะเพราะ
นี่ ครับ
คือ จากที่ผ่านมาตั้งแต่วันคัดเลือกคือดูทีมนี้แล้วแบบมันมีความสุขอะกับการเต้น มันมันออกทางสีหน้าได้เลย
อืม
มันสดใสครับชอบโดยเฉพาะเป็นเด็กผู้หญิงด้วย
เรื่องของเรื่องใช่ไหมเป็นเด็กผู้หญิง
คือมันทำให้สดใสครับน่ารัก
อ่า
อ่ะแล้วก็สไตล์การเต้นเนี้ยมัน คือพอคนเต้นเป็นจะรู้เลยว่ามันยากมากสำหรับเด็กผู้หญิง เพราะว่ามันต้องใช้การแยกประสาทการคุม muscle แล้วก็มันต้องมีกล้ามเนื้อพอสมควรซึ่งซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายเต้นแต่ทีมนี้แบบมาเป็นผู้หญิงล้วน ซึ่งแบบการการฝึกซ้อมภาพรวมไม่เท่าไหร่แต่การฝึกซ้อมต้องให้เต้นได้เยอะอย่างเงี้ยทุกคนยากมากครับขอชมเลยครับ
สุดยอดครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับ และตอนนี้เราให้น้องๆไปพักผ่อนด้านข้างเวทีก่อนนะฮะ
ค่ะ
Life Stage Poppy Girls ครับ เห็นแล้วอยากเต้น